ลองมองแบบภาพเอาหงอนพระองค์ปู่ครับขออนุญาตนะครับ แบบถ้าสมมติท่านปู่ไม่มี คืองูจงอางเลยแผ่พังพานเห็นไหมมีพอพังพานเขาอยู่อุ้ย อะไร
มีคนมาสะกิดผม
ดูคุณผู้ชมถ้ามาเห็นน่ะ สวยอ่ะแล้วแบบไม่รู้นะเอาจอมีความรู้สึกว่าเนี่ยไม้มันสอดแล้วมันเป็นแค่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเห็นท่านลงมาตรงเนี้ย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีพี่อู๋คร
สวัสดีคัรับ
บยินดีรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย On Tour TOA Gold สีทอง
On tour
TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง วันนี้เรามาไกลกันมากอะจอ
เรียกว่าตั้งแต่ทำรายการมาอันนี้คือไกลที่สุดเลย
เราอยู่สถานที่ที่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 280 กิโลเมตร ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เป๊ะมากตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อยู่วัดชื่อว่าวัด
ปรังกะสี
ภาษาอะไรนะ
จริง วันนี้ชื่อว่าปรังกะสี
มันอ่านอย่างนี้จริงเหรอ
เป็นภาษาใช่เป็นภาษาสเปโรอูไม่แต่จริงๆชื่อจริงๆนะที่นี่เขาเรียกกันว่าปรังกะซี
ถามจริง
ปรังกาซีเป็นภาษากะเหรี่ยง
อ๋อมาเลยเพี้ยนมาจากคำว่าปรังกาสี
ใช่พอคนอยู่ไปนานๆเสร็จปุ๊บก็เลยใช้เป็นปรังกาสีแต่จริงๆแถวนี้เขาเรียกว่าปรังกาซีเป็นพื้นที่ของคนกะเหรี่ยง
แล้วบอกว่าเลย280 กิโลเมตรจากกรุงเทพจนมาถึงที่ตรงนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเพราะเราอยู่ในธีมของการย้อนรอยตามรอยกับองค์พญานาคและ2องค์ที่อยู่ที่นี่เรียกได้ว่าเป็น2องค์ที่ ยุ่งใหญ่อลังการ
จริง
สุดๆ
และแบบการสร้างที่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการเอาคืน
คืออะไร
เฮ้ยเอาอะไรไม่รู้ใช่ไหมล่ะเป็นการเอาคืนมาก่อนมาหลังเจอฉันมาหลังมาก่อนบ้างนี่อันนี้คือคอนเทนต์ของวันนี้เลยจริง
เฮ้ย ไม่ปรึกษาคนมาถ่ายรายการด้วยก่อนเลยนะ
เราต้องมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันเองเซอร์ไพรส์กันเองไปครับ
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับไปครับ วัดปรังกาสีตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรี 71180 สำหรับการเดินทางแน่นอนว่าต้องมีรถส่วนตัวหรือเหมารถตู้ทัวร์ส่วนตัวไปเท่านั้นเพราะค่อนข้างอยู่ไกลพอสมควรการเดินทางแนะนำว่าหากเป็นไปได้ให้ไปช่วงเสาร์อาทิตย์หรือระยะเวลาที่ถนน M81 เปิดให้บริการเพราะจะ save เวลาในการเดินทางไปได้เยอะมากๆการไปที่วัดปรังกาสีแนะนำเปิด Google Map ไปด้วยและค้นหาว่าวัดปรังกาสีเพื่อความแม่นยำ วัดปรังกาสีตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2445 เป็นวัดร้างระยะหนึ่ง บริเวณวัดปรังกาสีมีชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หลวงพ่ออุตมะไปจำพรรษาที่วัดปรังกาสี ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้าง หลวงพ่อร่วมกับกำนันชาวกะเหรี่ยงนิมนต์พระกะเหรี่ยงจากตลอดแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยได้ 42 รูป มาอยู่ปริวาสที่วัดปรังกาสี 9 วัน 9 คืน หลังจากนั้นก็สร้างกุฏิและเจดีย์ขึ้น และวัดได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2551 ผมบอกเลยว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยคือเป็นพ่อปู่ที่ยิ่งใหญ่มากเลยอจ
ใช่ นี่คือพ่อปู่ศรีปรังกาสีครับ ใครที่ได้เดินทางมาที่วัดปรังกาสีนะ คุณอาจจะงงนิดนึง เพราะบริเวณวัดกับบริเวณสถานที่ประทับบริเวณเขาเล็กเขาน้อยของท่านเนี่ยเรียกว่าเขาเจดีย์หญิง
ครับ
เขาเจดีย์ชายเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านข้างๆวัด
ครับ
คือจะต้องเลยวัดมาก่อนสักประมาณ100 เมตร จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ
ใช่
พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นองค์พ่อปู่อยู่บริเวณด้านขวามือ
ครับ
ซึ่งคำว่าพ่อปู่ปรังกาสีเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาสร้างเพื่อเป็นตัวแทนของเจดีย์ชาย หรือเป็นพญานาคผู้เฝ้าพระธาตุ อะไร จะเห็นอะไรอีกอะ เป็น
เสียงเดียวกันที่อจอได้ยินเลย อยู่ข้างหูผมเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ อ๋อคุณผู้ชม
เท้าความนิดนึงเมื่อกี้คืออจมาถึงก่อนแล้วก็ถ่ายรายการกับถ่ายคอนเทนต์
ใช่ใช่ ใช่
และอยู่ดีก็มีเสียงแทรกเข้ามาในสิ่งที่อจพูดซึ่งอจอยู่คนเดียว
อยู่โอ้ตอนนั้นอยู่คนเดียวเลยคุณผู้ชมคือไม่มีใครเลยแล้วก็มีแม่สองคนอยู่บริเวณนู้น แต่ณตรงนี้มันไม่มีใครเลยคือยืนแบบนิ่งมากแล้วก็เลยคิดเออระหว่างรอเราก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวิดีโอเพื่อจะไปลงเพจพอเอาด้วยเสร็จปุ๊บ จังหวะที่สิ้นเสียงเราปุ๊บเหมือนช่องว่างช่องไฟที่เราพูดอ่ะก็มีเสียง อย่างเงี้ย แล้วฮึดสะดุ้งเลยแล้วก็บรรยากาศวังเวงบรรยากาศแบบฟลุปทันทีเลย หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ ท่านตั้งอยู่ที่วัดปรังกาสีอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้อจมีโอกาสได้มาถ่ายทำรายการ แล้วก็ได้มาพบเจอท่าน จริงๆ เสียงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ที่พูดกันอยู่อะ หูแจ็คข้างหนึ่งฝั่งนี้ ได้ยินแค่ข้างเดียวนั่นฝั่งนี้แล้วผมก็เลยสะดุ้งว่าเฮ้ย แล้วก็หันมามองว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหโอเคโอเคแล้วไงต่อครับอาจารย์ครับ
น่าจะเป็นพลังงานที่ดี
ครับ
คือด้วยเจดีย์แห่งนี้เนี่ยทั้งพ่อปู่และทั้งแม่ย่าเนี่ยไม่มีชื่อเป็นเฉพาะเจาะจงพระองค์ท่าน
ซึ่งก็จะไม่ใช่เหมือนกับพ่อสุทธิโธ
ปู่ศรีสุโธปู่อนันตนาคราชไม่ใช่ก็คือสร้างอยู่ในพื้นภูมินั้นก็เลยใช้พื้นภูมินั้นเป็นชื่อให้กับท่าน
ครับ
เหมือนท่านเป็นพญานาคที่เฝ้าในบริเวณนี้เท่านั้นเอง
อ๋อ
ซึ่งที่นี่เนี่ยที่ตะกี้อจเกิดตั้งแต่ข้างต้นว่าสร้างก่อนสร้างหลังมีการเอาคืนคือบริเวณนี้เรียกว่าเป็นในเรื่องราวของความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ผู้ชายเป็นชาวรามันผู้หญิงเป็นชาวกะเหรี่ยงวันหนึ่งที่เขาทั้งสองคนแต่งงานกันแต่โดยกีดกันโดยชาติพันธุ์
อ๋อ
เข้ากันไม่ได้ก็เลยทำให้ความรักทั้งสองคนเนี่ยไม่สมหวัง
ครับ
ผู้ชายก็เลยสร้างเจดีย์ก่อนคือเขาลูกนี้
โอ
เขาที่เรากำลัง้ยืนอยู่ฝั่งนี้ โดยมีถนนกั้นกลางในครั้งต่อมาชาวบ้านเนี่ยได้ดูในเรื่องของประวัติตำนานของเขาก็เลยทำการคิดจะสร้างเจดีย์ของผู้หญิงแต่ความมหัศจรรย์คือเจดีย์ผู้ชายเนี่ยที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยสร้างเท่าไหร่ก็สร้างไม่เสร็จ
โอ้
เดี๋ยวมีเหตุฟ้าผ่าเดี๋ยวมีเหตุพังมีเหตุน้ำเซาะทำเท่าไหร่ก็ทำไม่เสร็จก็เลยตัดสินใจว่านั้นเอาเจดีย์ผู้หญิงขึ้นคู่กันพอเจดีย์ผู้หญิงขึ้นคู่กันอยู่ทางฝั่งนู้นกลายเป็นว่าพอฝั่งนี้เสร็จปุ๊บฝั่งนี้สร้างประกอบอีกทีเสร็จสำเร็จพร้อมกัน
อุ้ย
พอวันหนึ่งเรื่องราวที่นี่เกิดขึ้นก็ด้วยนิมิตของลูกศิษย์ของหลวงพ่อจันเจ้าวาด
ครับ
ได้นิมิตว่าบริเวณตรงนี้จะมีพญานาคผู้เป็นนาคีอยู่หนึ่งพระองค์เป็นนาคสวรรค์
โอ้
จะอยู่เฝ้าออกจากถ้ำตรงนี้ ก็เลยได้มาประดิษฐานพอแม่ย่ามาแล้วปุ๊บ ในครั้งเจดีย์ผู้ชายมาก่อนและเจดีย์ผู้หญิงตามใช่ไหมพอแม่ย่ามาเสร็จปุ๊บก็ไปนิมิตฝันอีกว่าท่านในเมื่อท่านมาแล้วอ่ะให้สร้างของผู้ชายคืนบ้างก็คือมาตามที่หลังท่านบ้าง
อ๋อแต่พูดถึงเป็นสิ่งที่น่าแปลกมากนะเพราะว่าจาก ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของที่มาขององค์พญานาคที่มาปรากฏตามจุดต่างๆ
ครับ
ส่วนใหญ่มักจะฝันเห็นองค์ผู้ชายก่อน
ใช่
เนาะ
เหมือนกับให้ผู้ชายนำทางคือถ้าเมื่อไหร่เป็นชายาเป็นมเหสีคู่กันเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ ปู่ให้เสด็จพ่อนำทางก่อนและแม่ก็ค่อยตามมาทีหลัง
สิ่งที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยในเชิงของความเป็นศิลปะ
ครับ
ก็สวยมากแล้วก็ปั้นได้สวยมากด้วย
คือเดี๋ยวนี้การปั้นพญานาคเนี่ยมีความพัฒนาเอาจากว่าใช้คำนี้มีพัฒนา
ใช่
เมื่อก่อนเราจะเห็นพญานาคคือโดดเด่นคือนครพนมเนาะก็จะเป็นรูปลักษณ์ของพญานาคปกติทั่วไปที่เราเห็นและปากการปั้นแบบนี้นะ
ครับ
คล้ายๆกับหนึ่งองค์แบบเดียวกันเหมือนกันเป๊ะ ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ม่อนกุเวน
ที่ไหนอะ
ปู่พุชงนาคราชที่เชียงใหม่
อ๋อ
เนี่ยเป๊ะเลยพะโล้เดี๋ยวเอาภาพขึ้น เป๊ะเลยแต่องค์นั้นสีขาวเป็นปู่พุชง
อ๋อ อ๋อเอ้ยเหมือนผมเคยเห็น
และโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พญานาคจะปั้นแบบนี้แล้วจะไม่ปั้นแบบที่เป็นแบบทางอีสานแล้ว
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นศิลปะที่เริ่มเห็นกันบ่อยขึ้นมากขึ้น
อจมีความรู้สึกว่าเขาต้องการปั้นให้ จับต้องได้จริงมองได้จริงคือพญานาคโดยทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนงูแล้วก็เป็นปากอ้าใช่ไหมแต่การปั้นแบบเนี้ย พี่แจ๊คลองตัดหงอนออกนะ ลองมองแบบภาพเอาหงอนพระองค์ปู่ครับขออนุญาตนะครับ แบบถ้าสมมติท่านปู่ไม่มีคืองูจงอางเลยแผ่พังพานเห็นไหมมีคอพังพานเขาอยู่มีดอกจันมีพังพานเขาอยู่ไหมแต่พอใส่ปุ๊บกลายเป็นพญานาค
ซึ่งก็คือเหมือนเป็นการสื่อว่านี่คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเดี๋ยวเราไปกราบกันดีกว่าครับไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปครับ
เมื่อเราเข้ามาในพื้นที่นะครับเราก็ต้องให้คนที่พื้นที่เป็นคนให้ข้อมูลกับเรานะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับคุณพี่แนะนำตัวได้เลยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชยานันท์รัตนานุภาพพจน์ค่ะ เป็นชาวบ้านอยู่ในชาวบ้านปังกะเสียค่ะ
โอ
ครับ
้
เบื้องต้นเนี่ยวัดเนี่ยคือตัววัดเนี่ยมีอยู่ก่อนแล้วแล้วค่อยเจดีย์เนี่ยเพิ่งมาตามมาถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะจะเป็นตัววัดมาก่อนแล้วก็ถึงจะมีเจดีย์มาที่หลัง
ครับ
วัดนี้มีมาประมาณสัก200-300 ปีได้แล้วค่ะ
โห
วัดเนี้ยนะนานแล้ววัดเนี้ย วัดนี้แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นวัดแบบมันก็สร้างมาไม่ใหญ่ มันมาบูมตอนที่พระอาจารย์ปู่เข้ามาอยู่เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี้มันยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
อ๋
ค่ะ เมื่อ
ก่อน
อ
ก่อนเนี้ย
ที่พระอะไรเข้ามาอยู่นะครับ
อาจารย์ปู่
พระอาจารย์ปู่เนี่ยเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ย
องค์
อ๋
ค่ะ
ปัจจุบันอ
ค่ะ
อ
๋อท่านมีชื่อเสียงด้านไหนทำไมคนถึงเข้ามาครับ
ก็คือเขาเป็น นักพัฒนา
นักพัฒนา
พระพัฒนาเนาะ
เป็นนักพัฒนา
ครับ
แล้วเขาก็แบบชาวบ้านให้ความศรัทธาเคารพ
ครับ
สาธุ
นับถือค่ะ
และอย่างเจดีเนี่ยที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือ อันไหนมาก่อนหลังนะครับ
อ๋อองค์ชายมาก่อนองค์หญิงมาทีหลัง
องค์ชาย อ๋อ
ค่ะก็คือตำนานน่ะตอนแรกเลยนะคะคือพระมอญเนี่ยเขาจะมาสร้างเจดีย์องค์ชายก่อน
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ มาสร้างครั้งที่สองตอนแรกองค์ไม่ใหญ่องค์เล็ก
อือหือ
แล้วก็มาหลวงพ่ออุตตมะมาสร้างครั้งที่สอง
อื
ครับ
ม
สมัยกำนันชัยยี
ครับผม
ครับ
และเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามันมีเกิด ฟ้าผ่า
ครับ
ทำให้เจดีย์เกิดความเสียหาย
ครับ
แล้วก็เลยชาวบ้านก็มาบูรณะสร้างกันใหม่เมื่อพ.ศ.
ครอบให้ใหญ่ขึ้น
2537สร้างให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห
โหนานแล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
2537
พอ
ครับ
นะ
เสร็จแล้วก็ เจดีย์แรกอะเขาสร้างเจดีย์องค์ชายก่อน
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า มันมีตำนานว่าเจดีย์หญิงกับเจดีย์ชายน่ะเขามีเรื่องเล่ามาเขาก็เลยไปเข้าฝันให้มาสร้างเจดีย์องค์หญิงตามมาที่หลัง
โอ
โอ้้
ค่ะ
สาธุดีจัง
ค่ะ
อ๋อแล้วเสร็จปุ๊บพอเป็นเจดีย์มาแล้วเนี่ย องค์พญานาคเนี่ยมา ที่มาที่ไปมาได้ยังไงฮะ
อ๋อคือพญานาคนี่นะคะคือตอนแรกน่ะ เขาไปนิมิตเข้าฝัน
อุ้ย
อะไร
อื มีคนมาสะกิดผม
เฮ้ย <laughs> ตกใจด้วยเลย
แป๊บนึงนะครับ
เจดีย์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพราะว่า
อืม
ถ้าเขามีงานประจำปีเนี่ยนะเขาจะไม่รับประทานพวกเนื้อสัตว์เลยเขาจะกินเจตลอดเลย
โอ
เจ้ดีย์พวกเจดีย์ที่นี่เขาไม่ทานเนื้อสัตว์
อ่ะตะกี้พอถึงเรื่องพญานาคเนี่ยเขาจะถึงว่าทำไมเขาถึงสร้างพญานาคนะครับทำ
อ่ะต่อ
อ๋อคือพญานาคเนี่ยนะคะ ไปเข้าฝัน
อ่า
ตอนแรกเขาไปเข้าฝันพระอาจารย์
อ่าฮะ
ไปเข้าฝันพระอาจารย์ปูแล้วเขาก็เลยพระอาจารย์ก็เลยมาสร้าง ทีนี้มีคนอะที่เขามาสักการะเขาไปเข้าฝัน
ครับ
ครับ
พ่อปู่นาคาไปเข้าฝันว่า ทำไมไม่สร้างพ่อปู่นาคาเขาก็เลยมาบอกพระอาจารย์ปูเขาก็เลย
ด้วย อืม
บอกว่าเขาจะมาสร้างพ่อปู่นาคาให้เขาก็เลยดำรินี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้
อื
โอ
ค่ะ
้
มผมถามงี้ได้ไหมครับว่าคนในพื้นที่หรือพวกพี่ๆอะเคยมีเห็น
ค่ะ
อ่า แม่ย่าปังกระสีนะ
แม่ย่าพังกาสีหรือองค์หญิงไหม
เห็น
เคยมี
รูปลักษณ์เป็นยังไงครับใส่ชุด
เหรอ
เขาบอกว่า
สีอะไรครับ
คนที่เขามา ที่เคยมางานนั้นนะเขาบอกเห็นเป็นชุดผู้หญิงสีขาวอะไร
โอ้ย
ทำไมอ่ะเห็นเหรอ พี่แจ๊คเห็นเหรอ
แล้วเขาเป็นพวกเหมือนพวก คนลับแลอะไรแบบเนี้ย
เมืองลับแลเหรอ
ผมขนลุกไม่หยุดเลยพี่อู
โอ้จริง
ผมเมื่อกี้ที่ผมหันแล้วหันอีกเพราะว่า ผมเห็นแล้วแล้วผมเลยแบบผมเลยตั้งใจถามว่ารูปลักษณ์เป็นยังไง
เขารูปร่างสวยแม่ยางแม่เนี่ย
โอ้ย
สวย
ใส่ชุดขาวอย่างเงี้ยเหรอครับ
เขาใส่ชุดขาว
ผมขออนุญาตอธิบายชุดเขาจะเป็นใส่เป็นแบบยาวๆอย่างนี้
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วชุดแบบสบายมันจะยาวประมาณนี้โอ้
ใช่เป็นชุดสบาย
ย
อืม แปลว่าเขามาสื่อให้พี่แจ็คเห็น
ครับ
ท่านมาให้พี่แจ็คแบบว่าได้รับรู้ว่าท่านเป็นใครท่านอยู่
ค่ะ
นอกเหนือจากท่านแล้วเนี่ยเวลาที่ท่านมาสื่อสารท่านมาสื่อสารอะไรครับ
ก็ส่วนมากจะมาเข้าฝัน
อ
ครับ
ค่ะส่วนมากจะมาเข้าฝัน
ื ม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทางฝั่งปู่ล่ะครับเคยมีไหม
ฝั่งปู่เนี่ย ตอนนั้นอ่ะ มันมีศาลพ่อปู่อยู่ตรงนู้น
ครับ
ตรงในหมู่บ้านนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วมันมีเหมือน วันดีคืนดีอ่ะมันจะมีงูเยอะงูใหญ่อ่ะเลื้อยออกมาจากศาลท่าน
เหรอ
โอ้ ย
น่าจะเป็นองค์นี้แหละ
ถึงเป็นคือเขาถึงได้สร้างองค์สีดำเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่องค์สีดำ
เพราะเป็นงูดำเนี่ยเหรอ
ใช่เขาเป็นงูดำองค์ใหญ่มาก
โอ
วันดี้คืนดีนะเขาจะเลื้อยผ่านถนนออกมาเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่
ติดมากเลยนะ
อกี้ ผมมีถามถึงคุณพี่เนี่ย
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีตัวป้ายที่บอกว่าเรื่องของการผูกข้อมือ
อ๋อข้อมูลนี้มันเป็นประเพณีเดือนเก้าของชาวกะเหรี่ยงค่ะ
ของชาวกะเหรี่ยง
อืม
เป็นการเรียกขวัญ
ครับ
เหม
อ๋อื
อนประเพณีคนไทยที่ผูกแขนเรียกขวัญอะไร
เออจัดงานที่นี่ยิ่งใหญ่เล
อ่า
ใช่ค่ะจัดงานในบริเวณวัดแล้วก็จะมีคนมาทำบุญพอทำบุญเสร็จเราก็จะมีพิธีเรียกขวัญ
ยใช่ไหมครับ โอ้โอ้ อ่
ผูกแขน
อ๋อช่วงวันโปรโมทได้เลยครับช่วงวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ของ
า
ส่วนมากมันจะเป็น
เดือนไหน
วันพระเดือน 9
วันพระเดือน 9
ก็จะ 15 ค่ำเดือน 9
15 ค่ำเดือน 9
ก็ติดตามทางเพจของวัดไว้เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมบอกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ยังไงให้พี่ๆฝากเชิญชวนคนที่ดูรายการอยู่เข้ามา
อ๋อค่ะ
ที่วัดได้เลยครับ
เชิญชวนมาสักการะหรือว่า มีศรัทธาเพราะว่าสิ่งที่เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากส่วนมากคนที่มาที่เนี่ยส่วนมากที่มาทำบุญ แล้วก็ มาไหว้กราบไหว้อะจะมีความสำเร็จไปทุกคนเลยค่ะ
โอ้โห
ใครที่สนใจนะและใครที่เห็นพวกเราเนี่ยอยากให้มาตามรอยพวกเราจริงๆนะเพราะวันนี้เราแนะนำจริงๆที่
จริง
เรื่องของพลังงานต่างๆสวยงามและดีและสงบมากๆยังไงขอบคุณพี่มากเลยนะครับวัน
ครับ ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับมีพ่อปู่แล้วก็คือมีลานแม่ย่าซึ่งลานแม่ย่ามาก่อนด้วยครับ
จริงใช่ครับ คือความไฮไลท์ของที่เนี่ยนะครับที่ใครไปที่ไหนแล้วไม่เคยเห็นคือการสร้างของเขาเนี่ยเขาพยายามรักษาธรรมชาติให้มากที่สุด
ถูกต้อง
คือตอนที่หลวงพ่อท่านให้สร้างเนี่ยท่านบอกว่าไม่อยากให้ทุบหินเลยสักก้อนเดียว
โอ้
เลยทำให้ศิลปะการสร้างออกมาเนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับการที่พญานาคเนี่ยเลื้อยออกมาจากปากถ้ำแล้วก็ลงมาเพราะว่ามีการคดเคี้ยวแล้วก็ลงมาถึงข้างล่างก็แผ่พังพานแล้วก็พ่นน้ำ
เรียกว่าเอาจริงๆอ่ะตอนที่เราเห็นในรูปเนี่ยเราก็ทึ่งในเรื่องของความสวยงามแล้วนะถ้าพอมาเห็นของจริงปุ๊บแบบมันเหมือนอย่างที่อจพูดเลยมันเป็นการที่ผสมผสานรูปปั้นของท่านให้เข้ากันกับความเป็นอยู่จริงๆที่มันควรจะเป็นน่ะที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นน่ะสวยงามมากๆมีพลังงานแล้วพลังงานที่เรารับรู้ได้คือมันคือเขาป่าไม้ต้นไม้น้ำมันดูสมบูรณ์ไปหมดเลยเนาะ
ใช่ไหม อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ คือคนจีนเขาบอกว่าเป็นพลังฮวงจุ้ยเลยลมและน้ำสมานกันพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยกันเหมือนธาตุทั้งห้าเนี่ยเขาบอกว่าธาตุทั้งห้าเนี่ยมีอะไรบ้างธาตุแรกคือธาตุไม้
ครับ
ต้นไม้พอต้นไม้เนี่ยโดนไฟเผา
ครับ
เผาปุ๊บเป็นดินดินเป็นทางไหลของน้ำน้ำเป็นรดต้นไม้อีกที หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้
ครบวงจรเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนเราเปิดไพ่สถาปฏิหารนะ ไพ่สถาศิวะไม่ใช่ไหมใช่ท่านสถาศิวะดินน้ำลมไฟจะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆลานแม่ย่าเดี๋ยวครับไป
จะขึ้นใช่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  ไปครับไป
แล้วยิ่งเข้ามาใกล้ๆยิ่งรู้สึกขนลุกไปกันใหญ่เพราะนี่เราอยู่ต่อหน้าพญานาคเลื้อยลงเขาหนึ่งเดียวในไทยครับอาจารย์
จริงๆครับคุณผู้ชมจะบอกว่าในทีวีที่เคยเห็นนะเราจะเห็นว่าองค์ท่านอะยาวใหญ่แต่เอาจริงนะตอนแรกเรานึกว่าเราจะไม่เห็นปากถ้ำเนี่ยคุณผู้ชมปากถ้ำอยู่แค่นี้เอง ปากถ้ำอยู่แค่นั้นเองคือการสร้างเนี่ยหลวงพ่อท่านพยายามจะให้คนเนี่ยสื่อเหมือนกับว่า
ใช่
ท่านออกมาจากถ้ำเพื่อมาหาลูกหลาน
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าแม่ย่าเนี่ยแม่ย่าปรังกาสีเนี่ยสีปรังกาสีเนี่ยท่านเป็นแม่ย่าเป็นนาคสวรรค์เป็นพญานาคที่อยู่บนสวรรค์
แปลว่าอะไรครับ
คือนาคเนี่ยมีนาคพิภพนาคบาดาลนาคสวรรค์นาคสวรรค์ก็จะเป็นตระกูลนาคชั้นสูง
อ๋อ เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นเผ่าพันธุ์ที่บำเพ็ญแล้วก็มีบุญที่ค่อนข้างสูงพลังงานที่ค่อนข้างสูง
ก็คือเป็นเทวดา เป็นเทวดาชั้นสูงที่รูปธรรมของพระองค์ท่านไม่ได้เป็นเทวดาที่เป็นหน้าเป็นมนุษย์ หรือหน้าเป็นยักษ์แต่เป็นพญานาค เป็นพญานาคเพราะฉะนั้น หน้าพญานาคตระกูลนี้เนี่ยก็จะไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ครอบคลุมเกี่ยวกับสี่วรรณะนะคือท่านอยู่สูงเกินกว่านั้นแล้ว เป็นนาคโพธิสัตว์ไปแล้วโพธิสัตว์ก็มีพญานาค
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีร่างแล้วเป็นแค่ดวงจิตแล้ว
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ แต่ว่าด้วยภูมิเดิมของท่านเนี่ยเราก็จะเห็นอัตลักษณ์ของท่านแบบนี้เลยเนี่ยนั่งดูทั้งวันยังนั่งดูได้เลยมีความสวยมากมัน
อ๋อ และสงบมากพลังงานดีมากๆเลยอ่ะ
น้ำสีขาว องค์สีทอง background เป็นสีเขียว ข้างบนเป็นท้องฟ้าคือคุณผู้ชมถ้ามาเห็นน่ะ สวยอ่ะแล้วแบบไม่รู้นะอจอมีความรู้สึกว่าเนี่ยไม้มันสอดแล้วมันเป็นแค่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเห็นท่านลงมาตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าที่เนี่ยนอกเหนือจากองค์พญานาคทั้งสององค์แล้วเนี่ยจะมีอย่างที่อจบอกเรื่องของเจดีย์ชายหญิงซึ่งตรงนี้เราอยู่ทางฝั่งของเจดีย์หญิง
ใช่ครับ
และอย่างแม่ย่านาคีก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทางฝั่งเจดีย์ฝั่งนี้ด้วย
ถูกต้องใช่ครับ ก็เหมือนกับเขาแยกกันว่าเจดีย์ผู้ชายเจดีย์ผู้หญิง นาคาผู้ชาย นาคีผู้หญิง
อ๋อ สวยงามมากๆซึ่งเราอ่านหรือได้ยินพวกพี่ๆเขาคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าองค์พญานาคทั้งสองทั้งแม่ย่าและปู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้พัฒนาพื้นที่
ถูก
ตรงนี้เลยเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พัฒนาพื้นที่ให้คนเป็นที่รู้จักในกลุ่มพื้นที่นี้มากๆแล้วไปขอพรครับนะครับ
ถูก ใช่เลยครับคุณผู้ชม ขึ้นไปข้างบนมีลานข้างบนอีก step หนึ่งครับไป
ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่สถาปฏิหารย์ที่วัดปรังกาสีครับ
ครับ ใครที่มีโอกาสมากราบไหว้แม่ย่านาคีนะครับศรีปรังกาสี และพ่อปู่นาคาศรีปรังกาสี หากมากราบแล้วท่านอยากจะบอกนัยยะอะไรกับคุณในเรื่องของการอธิษฐานครั้งนี้ ขอบารมีแห่งพญานาคผู้ปกปักรักษาเขาแห่งปรังกาสีแห่งนี้ ขอพระองค์แสดงผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์3ใบนะครับว่าพระองค์อยากจะสื่อสารอะไรให้กับมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาทั้งหลายได้มากราบได้มาไหว้ครับ
ให้3ใบนะครับ โอ้ยมาอีกแล้ว
ไพ่ดีมาก ท่านบอกว่า ท่านจะเป็นสื่อกลาง ในการนำความสำเร็จ หากคุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่เลยนะ เหมือนเด็ก เหมือนแบบเริ่มต้นใหม่ทำอะไรก็ได้ที่แบบอยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิต ให้คุณมาขอโอกาสที่นี่ ท่านจะช่วยส่งเสริมและนำความสำเร็จมาให้คุณ ท่านเปรียบเสมือนเป็นสื่อกลาง ให้ความสำเร็จกับคุณ แล้วก็รวมถึง ใครขอลูก ใครขอลูกใครมีลูกยากใครไม่มีลูกมาขอบารมีท่านท่านจะให้ความสำเร็จนั้นเพราะลูกเป็นเหมือน โซ่คล้องใจให้กับหนุ่มสาวคู่รัก นี่คือนัยยะของไพ่นะครับท่านให้มาขอลูกที่นี่นะ
โอ้สุดยอดนะ
เอาแล้วเอาจอเชื่อว่าใครได้เห็นเนี่ยคุณต้องมีบุญสัมพันธ์กันท่านต้องดลจิตดลใจให้คุณได้มาเปิดเจอเทปนี้
ครับผมและนี่คือการเปิดพระสถาปฏิหารย์ที่วัดปังกาสีครับ
ครับ
ต้องบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยเราต้องพูดเปิดตรงนี้ก่อนอะไรฮะ
คือเขาจะเข้ามาตัวนี้พอตะกี้บอก3
อะไรฮะ
2 1เขาก็ไอ้เยี่ยมข้ามเขาหยุด
อุ้ยหมารู้คิวเหรอ
เขาบอก3มันหยุดอย่างนี้แล้วมันก็จะก้าวกำลังจะก้าวขึ้น
รู้คิวฮะก็คือสิ่งที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยเราต้องพูดเปิดตรงนี้ก่อนเพราะไม่อยากให้เห็นสภาพเราตอนที่เดินขึ้นไป <laughs> เพราะเรากำลังจะขึ้นไปเจดีย์ที่เป็นฝั่งของผู้หญิง
ใช่ครับก็คือเราจะขึ้นไปกราบเจดีย์องค์หญิงซึ่งเป็นตัวแทนขององค์แม่ย่าศรีปรังกาสีนะครับ
ครับ ครับผม
เราจะไปดูว่าวิวด้านบนจะเป็นยังไงแล้วก็จะไปกราบความศักดิ์สิทธิ์รวมถึงถวายบุญกุศลที่เราได้สร้างมาให้กับแม่ย่าปรังกาสีแล้วก็เทวดาที่ปกปักรักษาเขาแห่งนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ไป
ตอนที่เราขึ้นมาจนถึงด้านบนเลยนะครับที่เป็นเจดีย์ของทางฝั่งผู้หญิงองค์หญิงและที่สำคัญเราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3คนที่นำทางเราขึ้นมาด้วย
ครับองค์หญิง ก็นั่งหมอบเลยเหนื่อยกันหมดเลยตอนนี้แขกรับเชิญของเรา3คน <laughs> เอ็นดู
น่ารักมาก
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนะครับที่เขาจะมาดูแลเราตอนช่วงที่เราขึ้นเขานะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะต้องเสียอาหารเม็ดให้เขาแน่นอนเลยงานนี้
แต่สิ่งที่อยู่ด้านหลังของเราคือเหตุผลที่เราขึ้นมาด้านบนอจบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ทรงแบบมอญ
ใช่ครับ ใช่เป็นทรงแบบที่พม่าเขาจะสร้างที่พม่าเราจะเห็นทรงนี้เยอะเขาจะมีการต่อฉัตรขึ้นไปทางด้านบน
ครับ
เนี่ยคือเป็นลักษณะของมอญเลยเพราะว่าถ้าเรามองไปเจดีย์ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามเราก็จะเห็นนะซึ่งเป็นเจดีย์ขององค์ชายที่เขาบอกเป็นเจดีย์แรกที่สร้างเพราะว่าหลวงพ่ออุตตมะมาบูรณะเพิ่มเติมไว้ด้วย
ครับ ครับผมเวลาที่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็ เอาเป็นว่าเราไหว้จากด้านล่างก็ได้ถ้าเดินขึ้นไม่สะดวกซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะที่ขึ้นง่ายกว่าคือทางฝั่งที่เป็นทางฝั่งผู้ชาย
ใช่ ผู้ชายชายองค์ชายนะครับเป็นเจดีย์องค์ชายนะ
ฝั่งนี้อาจจะมีพื้นที่ที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนะแต่ว่าก็อันนี้เราขึ้นมาให้ดูเพื่อว่าจะได้เห็นว่าภาพด้านบนเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ ใช่มาแล้วก็คือเป็นที่ประดิษฐานเขาเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทการสร้างแทนตัวท่านก็เหมือนกับว่าองค์หญิงเนี่ยได้มาสร้างถวายเอาไว้เพราะว่ามีเจดีย์องค์ชายก็คือให้คู่กันในชาติที่แล้วไม่ได้ครองคู่ชาตินี้ก็เลยให้เป็นเจดีย์คู่กัน
ถ้าเกิดว่าอยากเห็นวิวสวยๆก็ขึ้นมาได้แต่แนะนำว่าขึ้นทางฝั่งผู้ชายก็จะเห็นวิวของวิวแม่น้ำโค้งแม่น้ำที่สวยงามมากด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปขอพรกันเถอะครับ
ครับ ครับ ใช่ ไปครับ
และนี่คือความประทับใจของผมที่วัดปรางกาสีครับเหงื่อตกกันเลยทีเดียว
เหงื่อแตกซิกกันเป็นแถวเลยนะครับ ชอบมากๆคือหลาย
จริง
ๆ ครั้งที่เราไปทำรายการเนี่ยเราจะทำรายการอยู่แต่ในเมืองเขตต่างจังหวัดเขตปริมณฑล
ครับ
อันนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามาวัดที่มันเหมือนตรงพอยต์เราจริงคือวัดที่ยังไม่ได้รับพัฒนาวัดที่เปิดการมองเห็นที่คนยังไม่รู้จัก
ถูกต้อง
และเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ใช่แค่เราอยากมาเราเชื่อว่าเทวดาดึงให้เรามาทำรายการ แล้วก็ให้คุณผู้ชมใครได้ดูและมีโอกาสตามรอยเรานะครับมากราบมาไหว้มาอธิษฐานในดินแดนมงคลที่เราพามาในแต่ละ EP ครับ
ปักหมุดมาเลยนะครับ Google Map มาเลยวัดปรางกาสีจริง ๆ แล้วเดินทางไม่ไกลมากแล้วตอนนี้เพราะว่าเรามีตัวสายโทเวย์หรือไฮเวย์ที่เป็น
จริง
M81
จริงแล้วเวลามาคืออย่ามาแบบอย่ามายิงตรง
เร็วมาก ใช่
มาแบบเอามาก่อนแล้วมาแวะตัวเมืองกาญกินข้าวกลางวันข้าวกลางวันขับมาแป๊บเดียว
กินข้าว ไม่ให้เหนื่อย
ชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่
จริง ๆ แล้วทางสบาย
และนอกเหนือจากเรื่องของความสะดวกแล้วเนี่ย เมื่อเข้ามาก็ได้รับพลังงานดีๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งเจดีย์ทั้งสองฝั่ง
ครับผม
ชายหญิงนะครับแล้วก็เป็นปู่ย่าทั้งคู่เนี่ย
ครับ ครับผม
ก็มีพลังงานที่ดีมากๆยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับอจจติดตามช่องทางไหนบ้างครับ
การเปิดไพ่ศรัทธาปฏิหารกับเพจเทวดาพาเที่ยวครับ
แล้วแจ็คจันทร์สุโดนะครับทั้งช่วยด้วยทุกๆคอนเทนต์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
TOA Go สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง
สิ่งที่น้องแจ็คอธิษฐานถึงท่านแม่ปรารถนาในดวงจิตตอนนี้นะครับ จะสำเร็จสมปรารถนาหรือไม่ขอท่านแม่แสดงผ่านไพ่หนึ่งใบได้ไหมครับ โอ้
ใบเดิม ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมมีถามท่านแล้วด้านล่าง
สาธุครับ
และเราก็เลยตัดสินใจที่จะขึ้นมาที่เจดีย์ของท่าน และเมื่อถามว่า จะสมใจอย่างที่หวังไหม ได้ไพ่ใบเดิม ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาและสถานที่ที่ช่วยด้วยออนทัวร์พาไป อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง
เพจ Facebook นะครับช่วยลูกด้วยนะครับ และการไลฟ์เปิดไพ่ศรัทธาปฏิหารย์ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มตรงครับ
และคลิปใหม่ของช่วยด้วยออนทัวร์ทุกวันพฤหัสเวลา1 ทุ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ติดตามเลยครับ